ครับผมสำหรับต้นนี้นะครับก็จะเป็นต้นหูช้างด่างเหลือง ต้นหนึ่งนะครับที่ ผมเองนะครับได้เอฟมาเมื่อประมาณสามวันที่แล้วแล้วก็ได้ทำการทดลองนะครับ ขึ้นตากแดดขึ้นเลี้ยงแดดร้อยเลยทันทีนะครับผม นะครับ ก็เอฟมาแล้วก็ ให้อยู่ใน ร่มนะครับประมาณหนึ่งคืนแล้วก็ หลังจากนั้นก็เอาขึ้นตากแดดบนดาดฟ้านะครับผม เอฟมาตอนนั้นมีสองใบนะครับยังไม่แทงหลอดนะครับ หลังจากที่ตั้งไว้ประมาณสามวันนะครับผมใบเสียไปแล้วนะครับใบแรกเสียไปแล้วเนื่องจากโดนลมโดนฝนกระหน่ำมากนะครับวันนั้น ใบที่สองลวกนะครับลวกแล้วก็หักตรงนี้ก็จะเป็นรอยด่างของเขาแล้วก็ ช้ำน้ำไปเรียบร้อยก็ตัดทิ้งเนื่องจากเห็นว่ายังมีเขียวอยู่นิดหน่อยก็เลยทิ้งไว้ให้เขาเลี้ยงต้นปรุงอาหารให้ต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดใหม่นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นดูกันว่าหลอดใหม่ใบใหม่นะครับ หลังจากที่เกิดอยู่กลางแดดกลางฝนแล้วเนี่ยเขาจะทนทานได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับผมนะ สำหรับต้นอื่นๆนะครับผมที่ผมได้ทำการ ทดลองก็มีหลายๆต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่อยู่ด้านหลังโซนด้านหลังตรงโน้นนะครับ แต่ว่าโซนโซนนี้นะครับก็จะใช้ร่มเงานิดหน่อยนะครับร่มเงาจากใบกล้วยนะครับต้นกล้วยนะ นะครับจะเป็นสองต้นนี้นะสองต้นนี้อันนี้อยู่ อยู่มาประมาณ วันครึ่งหรือสองวันแล้วล่ะครับตัวเนี้ย นะครับอยู่ประมาณวันครึ่งแล้ว นะครับมาเมื่อวานมามามาเมื่อวานวันนี้ก็จะเข้าสองวันนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันครับผมตอนนั้นจะเป็นออดิบโอโอกิแล้วก็ช้าง ก็ตอนนั้นจะให้บังแดดช่วงบ่ายนะครับก็จะมีหลังคาที่เป็นซีเมนต์อยู่นะครับให้บังแดดช่วงบ่ายเนื่องจากว่า รากเขายังเดินไม่ค่อยดีนะครับผม รากยังเดินไม่ค่อยดีก็เลยให้กันแดดไว้เยอะหน่อยส่วนพวกนี้รากเขาเดินดีแล้วครับก็ให้ อยู่ในกลางแดดไปเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น โซนที่ แดดร้อยนะครับ พวกนี้เป็นช้างที่เลี้ยงแดดร้อยทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง ผมประสบปัญหาในการเลี้ยงช้างในใน ในร่มซึ่งแดดก็แสงไม่พอนะครับก็เลยเอาขึ้นมา ตากแดดไว้พอตากแดด <coughs> ใบเก่าเขายุบไปหมดเลยนะครับทุกๆต้นเลยนะครับ ทำให้เขาต้องมาเริ่มต้นใหม่นะครับแต่ก็แทงหน่อเร็วนะครับสำหรับไม้แดดร้อยนะครับ สำหรับไม้แดดร้อยแทงหน่อค่อนข้างจะเร็วนะดูลักษณะครับผม เนี่ยครับ ต้นแค่นี้เองครับ สูงฝ่ามือเดียวนะครับ ผมให้หน่อมาแล้วครับเนี่ยครับ ต้นนี้เหมือนกันครับ ที่จริงต้นแม่เขาใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่าเขายุบไปนะครับ ต้นแม่เขายุบไป แต่พอมาเจอแดดร้อนตอนนี้รอดแล้วครับ ก็ แทงหน่อขึ้นมาเยอะนะครับ เนี่ยฮะ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับผม กอนี้มีประมาณเจ็ด เจ็ดต้นเลยนะครับ กอนี้มีประมาณเจ็ดต้น นะตอนนี้มีประมาณเจ็ดต้นนะครับ ต้นแม่อันนี้คือใบแม่เขานะครับ ใบแม่เขา ครับ ก็หลักๆก็จะมา นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ ช้างแดดร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมต้นนี้กันแหละ ว่าอนาคตของต้นนี้จะอยู่หรือจะไปนะครับ ในสภาวะแดดร้อยนะครับ ในสภาวะแดดร้อย ตัวนี้ต้องมาลุ้นกัน นะครับ แล้วก็พวกนี้คือต้นพี่ๆเขานะครับ ต้นพี่ๆเขาก็กำลังงามเลยนะครับผม เนี่ยครับ ใบเก่าเขาที่เขายังทนได้นะครับ อันนี้อยู่มาเป็นเดือนแล้วนะครับ ใบเก่าที่เขายังทนได้ก็จะยังมี โดนไหม้เป็นขาวๆอยู่ครับ เนี่ยนะฮะ แต่ก็ปรับตัวได้นะครับ เขาจะชูชัน ใบจะไม่ค่อยกลางนะครับ จะใบจะเป็นประมาณว่าเทพพนมขึ้นแบบพนมมือขึ้นอย่างเงี้ยครับ ใบเขาจะขาวตรงนี้ครับ อันนี้เป็นใบเก่า แต่ใบใหม่ที่ออกมานะครับ ใบใหม่ที่ออกมาก็ จะไม่ไหม้เลยนะครับ จะเหลืองดีอยู่นะฮะ เนี่ยเนี่ยใบใหม่เขาจะไม่มีรอยไหม้เลยนะครับ ก็ถือว่าทนได้นะครับ ข้อดีของเขาคือแข็งแรงนะครับ ไม้แข็งแรงนะครับ แดดร้อยไม้แข็งแรง อ่า รากเดินดี รากเดินเร็วเร็วนะครับ ให้ลูกได้ เร็วแตกหน่อเร็วนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือสีอาจจะไม่สดนะครับ อันนี้รากเดินทะลุแล้วครับ สีอาจจะไม่สดนะครับผม แล้วก็อาจจะถ้าร้อนจะจัดก็อาจจะมีไหม้ได้บ้างนะครับ นะฮะ อันนี้ก็ตอนนี้นับรวมๆแล้วก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ต้นรวมหน่อหน่อเล็กหน่อน้อยนะครับ ตอนนี้เป็นช้างแดดร้อยนะ แต่ว่าอนาคตก็คิดว่าจะทำเป็นสแลนอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นหน้า ร้อนอะไรเงี้ยครับ อาจจะมีปัญหาไหม้ มากกว่าหน้าฝนก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะทดลองดูก่อนว่าจะ ไหวแค่ไหนนะครับ ในการสู้แดดร้อนหน้าร้อนนะครับ อันนี้จะเป็นใบที่สวยมากนะครับ ตอนที่เขายังไม่ช้ำน้ำนี่สวยมาก แต่เนื่องจากเป็นใบเดิมนะครับ ใบเดิมใบเก่าที่เขาเคยเลี้ยงอยู่ในร่มนะครับ เขาก็เลยทนไม่ค่อยได้ อีก อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นใบที่ ด่างด่างเยอะนะครับ ต้นนี้สวยนะครับ ต้นนี้ก็สเตียทั้งทั้งสามใบเลยนะครับ ต้นนี้สเตียทั้งสามใบเลย เลี้ยงในร่มชายคาก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ถ้าแสงไม่พอนะครับ อันนี้ผมทดลองมาแล้วนะครับ เนื่องจากอยู่ในพออยู่ในร่มนี่คือ มีแต่จะตายนะครับผม ใบออกมาใหม่ๆเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็น ช้างต้นไหนที่งอกใบออกมาแล้วกลางไม่สุด ขอบใบมีอาการไม่ไหม้หงิกหงิกงองอนะครับผม ลองเอาตากแดดดูนะครับ ลองเอาเลี้ยงแดดร้อยดูก็ได้นะครับ ของผมนี่เป็นเกือบทุกต้นเลยนะครับ ต้นเล็กๆพวกนี้ครับ <coughs> ต้นที่มันกำลังฟื้นเนี่ยครับ พวกนี้ใบเก่า ใบเก่าใบยอดล่าสุดของเขาอะ เป็นหงิกๆไม่ไหม้หมดเลยนะครับ เหมือนเป็นโรคไวรัสนะครับ ผมก็บอกไม่ถูกนะครับ ลักษณะเหมือนไวรัสเลยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ คล้ายๆแบบนี้ครับ อย่างเงี้ยครับ เวลาเขาออกมาเขาจะเป็นขอบ ขอบไม่ไหม้แล้วก็งุ้มงุ้มงองอแบบนี้ครับ ต้นนี้ก็เกือบตายเหมือนกันนะครับ เนี่ย ถ้าเอาขึ้นมา แดดร้อยไม่ทันนี่ก็ ไปหมดเลยนะครับ พอเขาเลี้ยงมาสักพักนะครับ เนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ใบก็จะปกติแหละ แต่ว่ามันจะเล็กนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งฟื้นตัวนะครับ อันนี้ใบต่อไปนะครับ ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ทุกต้นเป็นอย่างนี้หมดเลย ก็เลยจำใจต้องเอาเลี้ยงแดดร้อยพอเลี้ยงแดดร้อยก็ เจอว่าน้องเขาหายนะครับ เจอว่าน้องเขาหาย แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกโรคอะไรนะครับ เป็นไวรัสหรือเปล่าหรือว่า เป็นโรคขาดสารอาหารนะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ลองเปลี่ยนดินดูก็แล้ว ทำหลายๆอย่างก็แล้วนะครับ แต่พอมาเปลี่ยนใส่แดดก็ หายนะครับผม สาเหตุที่มันยุบก็เพราะสาเหตุเนี่ยแหละครับ ผมก็เลยต้องเอามาเลี้ยงแดดร้อยนะครับ เพชรเจ็ดสีก็เป็นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้น้องฟื้นแล้วนะฮะ น้องฟื้นแล้ว อันนี้เป็นต้นแม่แล้วนะครับผมให้ตัวนี้จะเป็นไข่นะครับ ตัวนี้ลาย โดยส่วนตัวแล้วผมชอบลายสเตียลักษณะประมาณนี้นะครับ ลายสเตียลักษณะประมาณนี้ ค่อนข้างจะให้รายละเอียดแล้วก็เสียหายน้อยนะครับ จะเห็นว่าเวลาเขาไหม้เนี่ยเขาก็จะไหม้แค่จุดเหลืองทำให้ใบเขาไม่เสียรูปเสียทรงนะฮะ เนี่ยครับ เวลาเลี้ยงส่วนตัวผมจะเลือกเลี้ยง ลายประมาณอย่างเงี้ยครับผม นะฮะ เนี่ยครับ พวกนี้ อยู่แดดร้อยมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ อย่างน้อยๆหนึ่งเดือนแล้วครับที่เขาอยู่แดดร้อยมา เพราะฉะนั้นการเลี้ยงแดดร้อยเน้น ดินต้องโปร่งนะครับเวลาเจอฝนเนี่ยต้องระบายน้ำได้ดีนะ ตอนนี้เขาก็อยู่หน้าฝนเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ลองเลี้ยงในหน้าฝนไปแล้วนะครับ เขาก็อยู่ได้นะครับยังไม่มีปัญหายุบ ใบใหม่ออกมาก็ควรที่จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะฮะ อันนี้ก็อันนี้ก็แข็งแรงแต่ด่างด่างไม่ค่อยเยอะนะครับยิ่งเขียวยิ่งแข็งแรงนะครับ จะด่างประมาณนี้ครับ ด่างทุกใบครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มานำเสนอเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องไม้แดดร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูติดตาม ต้นนี้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเขาจะ รอดจะเป็นจะตายหรือยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดต ให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆกันนะครับสวนดาดฟ้าของบ่าวพอดนะครับผม ยังมีไม่เยอะนะครับมือใหม่หัดเลี้ยงเหมือนกันนะครับ ครูพักรักจำนะฮะ แล้วก็ ศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็เพื่อนๆบ้างนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ตอนนี้ก็กะว่าจะ เก็บตั้งแม่นะครับผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องโดนแดดช้ำน้ำอะไรนะครับขอให้เข้าทนแข็งแรงนะครับออกหน่อดีนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าจะมีหน่อจำหน่ายตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยทำ เก็บน้องไว้ในในร่มนะครับในร่มแดดลำไรจะได้ไม่แบบ เสียหายแล้วก็ใบไม่เสียหายเนาะ อย่างเงี้ยครับผม ที่จริงก็พร้อมแยกแล้วนะครับสามใบละ สามใบละนะครับผมแต่ว่า ยังไม่มีเวลานะครับเดี๋ยวรอดูเวลาอีกสักหน่อยนะครับ หรือว่าจะเลี้ยงให้โตเลยก็ได้ครับผม เนี่ยแม่นี้ให้ลูกสวยมากนะครับ ใบสเตีย สีทองนะครับแสบตาเลยนะครับใบนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ไปก่อนขอบคุณคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามา รับชมนะครับ ก็อย่าคนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตช้างแดดร้อยให้เพื่อนๆชม ทุกๆวันนะครับผมในเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเรื่องช้างนะครับผม แล้วก็พืชสายพันธุ์อื่นๆก็พอมีบ้างนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม มีเวลาก็จะถ่ายลงเรื่อยๆนะครับ นะฮะเดี๋ยวคอยให้กำลังใจนะครับน้องคนนี้ด้วยนะครับผมนะ นะครับ โอเคครับผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ